ขอเก็บอันนี้เลย นี่ โอ้โห พี่น้อง นี่สมบูรณ์ต้องเป็นแบบนี้เนาะ นี่จ้ะ โอ้โห นี่ นี่ ขึ้นมาละ เบิ่งหากอเพิ่น ว้าว มาเก็บเห็ดต่อจ้ะเมื่อวานจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่ไก่มันกวนเนาะพี่น้องเนาะสาวลำก็เลยเก็บเห็ดบ่แล้ว นี่ค่ะเห็นปะ อันนี้ โอ้เห็ดจนจะบานขึ้น ไก่มันมากวนสาวลำย่างหาบ่สะดวกนะคะเรื่องนี้ฝนเพิ่นบ่ตกพี่น้อง ดอกเพิ่นก็เลยบ่ใหญ่จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวได้ตัดใส่ตะกร้าเลยเนาะ นี่พี่น้อง เห็ดยังบ่ทันได้ใหญ่อยู่ นี่ เอากอนี่เด้ เดี๋ยวมันจะ โอ้โหพี่น้องเบิ่งกำลังดีเลยค่ะ หมู่บ้านกำลังเก็บอยู่ตรงนี้แหละ ไก่มันมากวนเนาะพี่น้องสำหรับก็เลยเซาเก็บ แต่เห็ดบ่ทันได้ใหญ่พร้อมค่ะ คิดว่าเห็ดมันจะใหญ่เร็ว ที่จริงมันถ้าถ้าฝนตกนะคิดว่านะ มันอาจจะใหญ่เร็วกว่านี้นะ
แต่ทำไมมันถึงใหญ่ซ่านะคะพี่น้อง แต่ดอกน้อยๆนะคิดว่านะ คงจะบ่ใหญ่ค่ะ คิดว่าคงจะบ่สมบูรณ์อะใหญ่แต่บ่บ่ได้ใหญ่งาม คงจะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดต้องเด็ดตัดเอาแค่นี้พอเด้อค่ะ อืมอันนี้ก็ทิ้งไว้ตรงโคนเพิ่น
โอ้ย ถ้าฝนมาอีกจักหน่อยหนึ่งนะ คงจะสวยงามมากอะ มันเนี่ย อืมเพิ่นจะขึ้นบ่ได้นะนี่ อือหือ นะ งามเลยค่ะอันนี้ นึกว่ามามันนี้มันจะงามแบบ สุดๆที่ไหนได้ นะ ฝนบ่ดี ฝนมันต้องแบบนำๆค่ะพี่น้อง แล้วมันถึงเวลามันมันก็จะออกมาสวยงามมากเลยจังสินะ แต่นี่ฝนเพิ่นบ่ บ่งาม <laughs> ฝนเพิ่นบ่ดีค่ะพี่น้อง ฝนปีนี้บ่ค่อยดี บ่ถืกช่วงเห็ดออก ดีตรงที่ตอนที่ช่วงเห็ดละโงกกันแหละ มันมาตรงช่วงเห็ดละโงกออกพอดี ก็เลยได้เจอเห็ดละโงกหลายเลยปีนี้ ปีนี้ถ้าเกิดว่าฝนมาตรงกับเห็ดอันนี้ออก เห็ดอันนี้ก็จะเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยล่ะค่ะ ขอโทษด้วยค่ะต้องตัดกระเด็นกระดอนเอาแบบนี้ เพราะว่าพยายามจะบ่ถอนเพิ่นขึ้นมา จะเอาแต่ดอกเพิ่นนะคะ อืม สีน้ำตาลบานแล้วเบิ่งพี่น้องน้อยๆ เห็นบ่ น่าจะเป็นสีเหลืองปะเออซุ้มสีเหลืองค่ะ มันจะมีออกสีน้ำตาล อันนี้ซุ้มสีเหลือง สีฮันนี่เลยอะค่ะ สีน้ำผึ้งเลยสีเนี่ย เลยถ่ายรูปเลยสวยๆ แต่ก่อนสาวลำเห็นเพิ่นเก็บพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นตัดชึบชึบชึบโอ้โหเป็นตาแซ่บพอเก็บหมดแล้ว อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็พอเก็บแล้ว เนี่ย งามเลยจ้ะ เอาอันนี้ก่อนนี่ อันนี้ก็พอเก็บนะ แบบนี้ใคร โอ้ย อันเล็กๆก็มีจ้ะ ยังไง อันเล็กๆ อันนี้ได้ เห็นบ่มันเป็นหากไม้เลยค่ะ นี่มันคือน้ำหากไม้ นี่หากไม้ เห็ดอันนี้เขาขายด้วยค่ะพี่น้อง เห็ดนี่ขายได้นะ เอาจริงๆเขาขายได้ โอ้เห็นเกาะน้อยๆก็มีอีก ถืออีก พี่น้องอยากถอนอันนี้ไหม มันงาม ขอเบิ่งก่อน นี่ค่ะ โอ้ย ถอนให้เบิ่งงามๆ โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะ สวยมาก อ่อนๆกำลังดี เห็นปะ เห็ดเฮา นี่ค่ะ ดอกน้อยๆเพิ่น นี่ <laughs> โอ้ นี่อีก ถอดเลย ออกข้างๆ หักใหม่ อืม วันนี้ก็สิถ่ายรูป ลมหนาวมาแล้ว อืม พี่น้อง มันก็เริ่มใหญ่แต่ว่า อันนี้ถ้าอยู่ใกล้ๆน้ำมันก็ยังสวยอยู่ มันก็ยังดอกน้อยอยู่เนาะ เอาดอกใหญ่ก่อน นี่ แต่ว่าข้างหน้ายิ่งสวยๆเลยค่ะเด้อ ขอบอก เก็บอันใหญ่ๆไปเรื่อยๆ เบิ่งค่ะ ดอกนี้ เออ กอนี้บ่สวยเลยค่ะ กอนี้แห้ง ดอกเล็กนิดเดียว อ้อ เห็ดแห้งหมด มาเอามุมนี้ก่อนจ้ะ เนี่ยค่ะ มันแห้ง เห็นบ่ ดอกแตกเลย น้องแต่เสียดายแห้ง ฝนน่าจะมาอีกเทื่อนึงนะ ถ้าฝนมาอีกเทื่อนึงนี่เห็ดเต็มพื้นที่เลยค่ะ เพราะว่าก่อนน้อยๆนี่ เสียดายอะ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ย แบบเนี้ย เยอะมาก แล้วก็เริ่มแห้งหมดแล้ว อืม เห็นไหม เบิ่งเนี่ยจะเอาจั่งใดคือมันน้อยแท้ ถิ่มไว้ก่อนเนาะ อืม แล้วแต่เพิ่นสิใหญ่บ่ใหญ่ แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันจะเกินใหญ่แล้วค่ะ ใหญ่บ่ได้แล้วนะ อืม ก็เริ่มจะบานแล้วไงเนี่ย เดี๋ยวอีกมื้อแลงมื้ออื่นก็บานแล้วเนี่ย บ่ใหญ่ดอก พาพี่น้องเก็บเห็ดขอนสนน้อย เก็บมันหมดเลย อืม เบิ่งดีพี่น้อง อันนี้นะที่ถ้ามันสมบูรณ์นี่มันจะสวยมาก เนี่ยที่จริงดอกซ้ำนี่แหละพอเก็บแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเขาบ่สมบูรณ์แค่นั้นเอง เพื่อนบ้านมันก็สิถามว่ายายนี่มันเก็บเห็ดอิหยังวะทุกมื้อทุกมื้อ พี่น้องเขาสำหรับท่านให้เบิ่งอันงามซื่อๆเด้อค่ะ อันที่มันงามจริงๆ มันงามจริงๆอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง โอ้ย โอ้ย เวลาดึงเห็ดอันนี้มันจะเปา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 ะเลยเลย ที่ใส่กรรไกรตัดเพราะว่าเราบ่เอา ขามันไงพี่น้องก็เลย ตัดไปเลย เราก็จะเอาแค่สั้นๆไง โอ้ตัวถาดอยู่ในนี่พี่น้องเข้าไปกิน บางคนเขาก็มากินขามันนะ เพราะว่ามันกรอบดอกมัน ดอกมันเขาบอกว่าดอกมันอ่อน ถ้าเกิดมันบาน พูดข้างหน้าพูดให้งาม เบิ่งค่ะพี่น้องมาฮอดหม่องสวยๆ อันนี้กอนี่ที่คิดว่าจะสวยสุดแล้วค่ะ โอ้ยน้องๆกำลังขึ้นมาก็เต็มเลย เฮ้ย มีฮอยกวางมาค่ะพี่น้อง เอ้ย แต่ว่ามันไม่กินเว้ย ฮอยกวางเหยียบไปทั่วแล้วค่ะ เนี่ยให้เบิ่ง นี่ ฮอยกวาง เหยียบไปทั่วนะ แต่นางบ่กินเว้ย สงสัยดอกมันบ่ทันได้บานเนี่ยพี่ พี่น้อง เนาะ อืม ขอดึงออกก่อน จะให้พี่น้องฟินๆนำ เพราะว่า ถ้า ถ้าตัดเอาคงบ่ฟินเนาะพี่น้อง อืม โอ้ย โอ้ย พี่น้อง นี่ ขึ้นมาแล้ว เบิ่งหากอเพิ่น ว้าว สวยงามอ่ะ ดอกน่ารักมาก อืม ดอกลังแสบ โอ้โห ขึ้นน้ำขอนไม้เลยค่ะ เห็นไหม ไม้ นี่มันขึ้นน้ำ อ่า ยูพีมันขึ้นน้ำต้นโอ๊กด้วยค่ะ ไม้เนื้อแข็ง อยู่ทางนี้ นี่เน่าก็มีเด้อ อืม เสียดายเพิ่น <laughs> เบิ่งค่ะ ดอกนี้แห้งหมดแล้ว ปล่อยไว้นั่นแหละ เพื่อเพิ่นได้ใหญ่ให้กวางกิน ค่ะ พี่น้องมาตัดขากันบัดนี้ โอ้ย กล่องก็ห่าง พี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ เราก็ตัดออกแบบนี้เลยเนาะ โอ้ย ได้ขายาวอยู่เด้อนี่ <laughs> บ่เอาขาก็ได้ขายาวอยู่จ้ะ อืม ค่ะพี่น้อง อัน เห็ดอันนี้ถึงขายได้ แต่ว่าบางคนก็กินบ่ได้คือเก่าจ้ะ มันขึ้นอยู่นำธาตุของคนเด้อค่ะเด้อ บางคนอาจจะกินบ่เป็นหยังอะค่ะ แต่เราอาจจะกินบ่ได้ ก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆลองไปก่อนจ้ะ ตอนนี้สำหรับก็ลองนิดๆจ้ะ บ่ได้ลองหลาย ลองทีละหน่อย แล้วก็เป็นมีส่วนกับร่างกายของเรานำ ส่วนกับคิดมากนำเนาะค่ะ จั่งใดก็ช่างขอให้พี่น้องก็ค่อยๆทดลองกินไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้เพื่อนๆทดลองกินไปก่อน คนไหนที่บ่เคยกิน ก็ ก็อย่าลืมต้มน้ำทิ้งเด้อค่ะเห็ดอันนี้ เขาก็ต้องต้มน้ำทิ้งก่อนจ้าเบิ่งค่ะพี่น้อง บางคนเขาบ่ต้มนะ เขาบ่รู้ไง แต่เขาอาจจะบ่ต้มแล้วก็กินแล้วบ่เป็นหยังจังซี่นะ อืม เบิ่งค่ะมองสำหรับเก็บเห็ด ข้างสระเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ปวดหัวแต่ว่าก็อยากมาเก็บเห็ด ที่จริงก็ต้องเข้าป่าใหญ่ไปเก็บไลออนเมนพร้อม นะคะ หมองเก็บเห็ดนี่ยังไม่หมดนะ จะเอาอันนี้ดีป่ะนี่พี่น้อง จะเอายังนี่อันเนี้ย เพราะเอายังคิดว่า เอาเลยเนาะ เดี๋ยวมันจะ เกินแซ่บ <laughs> ที่จริงมันต้องใหญ่กว่านี้จักหน่อยหนึ่งแหละได้ได้อีก แต่ไม่เป็นไร อ่า มึงค่ะพี่น้องขายาวๆกลับไปแล้วบัดนี้ อืมได้สวยมากเลย อันนี้แห้ง แตกเลย แตกเลย พี่น้องสำหรับอันนี้จะไว้ก่อนโอ้ยอย่าเป็นจะแห้งเดี๋ยวพี่น้อง เนี่ย ฝุ่นที่กิ่งสำหรับทิ้งไว้หลายอยู่เด้อค่ะ เอาขาใหญ่ๆนี่ อืม นี่ค่ะ อืม อืม น้องเดินผ่านเห็ด โอ้ยอุ๊บนี่เนี่ย กอสวยเลยอ่ะ อืม อ๋อพี่น้องทนไม่ไหวแล้วอยากเข้าห้องน้ำ ขอเก็บอันนี้เลยอืม นี่ โอ้โหพี่น้องนี่สมบูรณ์ต้องเป็นแบบนี้เนาะ นี่จ้ะโอ้โหนี่ นี่ต้องแบบนี้จ้า งามอลังการ สุดๆมาก เก็บที่ไหน บริเวณนี้ไม่ควรเดินแล้วจ้ะ นี่นี่กำลังขึ้น นี่จ้ะกำลังขึ้นกำลังขึ้น อืม อันนี้ขึ้นซาเว้ย นี่ค่ะ เป็นบ่อกำลังขึ้น อันนี้กวางขโมยไง เหลือนิดเดียว อืม เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ อันตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย เยี่ยมตรงที่เขาปิดไว้ค่ะพี่น้องมาอู้นี่ค่ะอู้ยนี่ค่ะ ดอกใหญ่ของเราอยู่นี่จ้ะเราปิดไว้เพื่อให้กวางเห็นจ้ะพี่น้อง โอ้โห ดอกใหญ่ค่ะ อันเนี้ย เราไปเบิ่งอีกจุ่มนี่เป็นยังไงเนี่ย โอ้โห อันนี้ห้อยกวางกินมาเซนบเนี่ย นั่นน่ะ หรือว่าเราตัด เออเราตัด <laughs> นี่ค่ะจุ่มหนึ่งที่เรา ปิดไว้ โอ้ยบ่ค่อยสมบูรณ์ปานไหน อ่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าดอกแกจะใหญ่มาก อันนี้นะ เหมือนจะเป็น สีอะไร สีเหลืองเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะ อือหือ ปิดท้ายนะคะเนี่ย แถมท้ายละ อุ้ยนี่สีน้ำตาลปะเนี่ย เบิ่งขาเป็นเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย นี่ต่อไม้ค่ะนี่ ต่อไม้ โอ้ ดูพี่น้อง โอ้ my god มันลักขึ้นอยู่ข้างในพุ่น อันนี้แบบไม้ อันนี้ตรงไม้ที่เขาบ่เห็นเลยค่ะนี่ นี่ โอ้ สวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บอันนี้ก่อน เก็บอันใหญ่ๆของเราก่อน อันใหญ่ๆ นี่ นี่ค่ะ โอ้ย บัง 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 แดด นี่ค่ะ อืม เก็บเลย โอ้โห โอ้โหเฮ็ดจั่งใดถ่ายรูปก่อน สวยเว้ย พี่น้อง โอ้ เก็บค่ะ เอาบังแดด แดดบัง โอ้ โอ้โห ว่าบ่เอาขา แต่ก็ต้องดึงไปก่อนนะคะ เปาะเปาะเลยเนาะ ว่าตะกร้าเราก็เต็มไง ตอนนี้เราก็เลยตัดบ่ได้จ้ะ มันสิเหี่ย ก็ต้องวางไปแบบนี้ก่อน มันดอก ถ้าถ้าบ่บ่มีขามันสั่นมันก็จะหล่น <laughs> ตะกร้าเราเต็ม บ่คิดว่ามันจะได้หลายปานนี้พี่น้อง ก็เลยเอาตะกร้าน้อยมา ตอนแรกว่าจะเอาตะกร้าใหญ่แต่ลืม <laughs> จัดตะกร้าน้อยมา สรุปว่าจุ่มนั่นยังบ่ทันได้เอาดีหรือเปล่า อืม เดียวเดียวพี่น้องเนี่ย บ่เป็นเกาะเลยค่ะ นี่ โอ้ยเน่า เต็ม เต็ม มาแล้ว ตัวรบกวนมาแล้ว อันนี้กินไม่ได้เนาะ ไม่เอา ไม่เอา ครีมมี่ อืม อันนี้เป็นเห็ดหมามีลูก กินได้ที่ไหนลูก กินไม่ได้ โนโน เอ้า จิกทำไมลูก โน เอ๊ะเอ๊ะ เอาเอามาอีกแล้ว ไอตัวรบกวน เฮ้ย no เตะอีกซะแล้ว โอ้ย กินไม่ได้ลูก มามีจะตัดเห็ด ตัดขาเห็ดลูก กินไม่ได้ ไม่ต้องมาจ้องเลยนะบาว บอกดุแล้วมันมาจ้องเราอะ เนี่ยไม่ได้ มานี่ เอาไปเลยดอกหนึ่งอะเอาไป แล้วก็อย่ากวนอีก no creamy โอ้กวนอีกเลยเห็นไหม ถ้าไก่มาแล้วมันก็ไม่สะดวกเลยพี่น้อง ไปเลยเด้อค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า เบิ่งพี่น้องจ้า ตัวรบกวน โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเด้อ สวัสดีจ้า ไม่เอา เหลือดอกนึง นี่ เดี๋ยวจะโยนอันเนี้ยไว้หลังบ้าน เนี่ยค่ะ โยนขึ้นไปข้างเทิง พิวไปเลย ไปเลย ไปเลย มันมีโยนขึ้นไปละ เออ ไปเลย นู่น <laughs> เฮ้ย ขึ้นไป เออ ไปไปไป อันนี้จ้อง จ้อง โอ้ย เห็ดร่วง ไปแล้วจ้า ปาบ่ได้เอาขากับขาบักยาวเลยค่ะ เพราะว่าไก่มันกวนจ้ะพี่น้อง อึ๊บ